สำหรับหัวข้อในวันนี้คือ ศิลปะของการตัดสินใจในการลงทุน เราจำเป็นจะต้องเรียนรู้เรื่องอะไรกันบ้าง สวัสดีครับ 5 Minute Invest Now Podcast 5 นาทีสู่การลงทุนเพื่อซื้อเวลาให้คนที่คุณรัก ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่การลงทุนนะครับในพอดแคสต์ของเราในวันนี้นะครับ ผมสมฤกษ์ชัยศิริมามรกตนะครับ ก็จะนำพาคุณเข้าสู่โลกของการลงทุน ภายใต้หัวข้อศิลปะของการตัดสินใจในการลงทุน เรามาเปิดเผยกันครับว่าในการลงทุนจำเป็นจะต้องมีศิลปะเรื่องอะไรบ้าง แน่นอนครับการลงทุนกับศิลปะฟังดูมันเป็นการขัดแย้งกันอย่างมากเลย การลงทุนดูเป็นการใช้ logic เนอะหรือเราเรียกว่าใช้ตรรกะความคิดที่เป็นระบบระเบียบ ส่วนศิลปะ art มันเป็นอะไรที่ดูสร้างสรรค์ ดูแตกแขนงไปได้อย่างมากมายมหาศาล แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องศิลปะของการลงทุน นั่นคือเราจำเป็นต้องรู้ศาสตร์อะไรบ้าง ต้องรู้ศิลป์อะไรบ้างในการลงทุน การตัดสินใจเป็นหัวข้อสำคัญของการลงทุนเลยครับ มีคนเคยบอกไว้นะครับว่าเวลาเราลงทุนน่ะ 90% คือการรอคอย แต่จุดสำคัญที่สุดมันคือ 5% คือการตัดสินใจซื้อ และ 5% คือการตัดสินใจขาย ดังนั้นการใช้ 5% นั้นให้มีประโยชน์มากที่สุด คุณจำเป็นต้องตัดสินใจได้อย่างเฉียบคม และแม่นยำเป็นอย่างมาก เราจะมาดูกันว่าส่วนสำคัญที่สุดของการลงทุนต่างๆ ตรงนั้นมันคืออะไร ให้ลองคิดภาพตามนะครับ ตั้งแต่คุณไม่ว่าซื้อหุ้นบริษัทยักษ์ใหญ่ ซื้อเหรียญคริปโตที่กำลังจะเติบโต ซื้อหุ้นบริษัท AI ที่กำลังจะเข้ามาภายในปีนี้หรือ 2 ปีนี้ ล้วนแต่ต้องดูทิศทางพอร์ตการลงทุนของเราทั้งหมด เราจึงจะต้องปรับแต่งศิลปะในการลงทุนของเราให้เหมาะสมกับพอร์ตของเรา เรามาเรียนรู้ผ่านเรื่องราวของคนคนนี้กันเถอะ ผมขอยกตัวอย่างคนหนึ่งชื่อว่า A นาย A เนี่ยนาย A เป็นนักลงทุนทั่วไปครับ เขาสนใจในการลงทุนพวก AI Artificial Intelligence หรือปัญญาประดิษฐ์ต่างๆ เนื่องจากในยุคปัจจุบันไม่ว่าจะเป็น AI ในการเขียนคอนเทนต์ในการสร้างภาพเหมือน หรือสิ่งที่คุณกำลังได้เข้าสู่โลกของ ChatGPT อย่างนี้ก็เป็น AI ทั้งสิ้น นาย A สนใจในการลงทุนหุ้นที่เกี่ยวข้องกับ AI เป็นอย่างมาก เขามองเห็นโอกาสการเติบโตของบริษัทต่างๆเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญกลุ่มที่เป็น AI หรือว่าจะเป็นหุ้นที่เป็นการลงทุนใน AI ก็ตาม นาย A ต้องเริ่มต้นที่อะไร เขาเลยเริ่มต้นจากการที่มองเห็นภาพว่าการลงทุนของเขาเนี่ยมีเป้าหมายอะไรที่ชัดเจน เขาอาจจะไม่ได้มองหาผลกำไรที่รวดเร็ว ไม่ได้มองหาการพิสูจน์ว่าตัวเองเป็นนักลงทุนที่ทำกำไรได้ แต่สิ่งที่เขามองหาคือผลตอบแทนในระยะยาวที่คุ้มค่ามากเพียงพอ เขาเชื่อครับว่าการลงทุนของเขาใน AI นั้นจะสร้างผลตอบแทนได้ นั่นคือข้อที่หนึ่งนั่นคือขั้นแรกที่เขาจำเป็นต้องทำคือการตั้งเป้าหมาย แน่นอนครับว่าเป้าหมายที่แตกต่างกันจะส่งผลลัพธ์ในการ action หรือส่งผลลัพธ์ในการตัดสินใจลงทุนที่แตกต่างกัน สมมุติว่าเป็นนาย B นาย B บอกว่าอยากได้ผลตอบแทนอย่างรวดเร็ว สมมุตินะครับว่านาย B ต้องการผลตอบแทนอย่างรวดเร็ว นาย B อาจจะตัดสินใจหุ้นหรือคริปโตที่กำลังจะขึ้นภายในระยะเวลา 1-2 เดือนก็เท่านั้น ทั้งสองคนการตัดสินใจจะแตกต่างกันระหว่างนาย A ที่ตัดสินใจลงทุนระยะยาว อาจจะผลตอบแทนปีนึงสัก 20-30% ส่วนนาย B บอกว่าเรารอไม่ได้ อยากได้ผลตอบแทน 20-30% ภายใน 1-2 เดือน แน่นอนทั้งสองคนเลือกหุ้นเลือกเหรียญคริปโตที่แตกต่างกัน และความเสี่ยงที่ผลลัพธ์ก็จะแตกต่างกันไปด้วย หลังจากเลือกทิศทางเป้าหมายแล้ว เรากลับมาที่นาย A ต่อนะครับ เมื่อเราเห็นเป้าหมายแล้ว ทั้ง A และ B จำเป็นจะต้องเลือกคือ เขายอมรับความเสี่ยงได้ขนาดไหน สิ่งที่ต้องถามครับคือ เขารู้สึกสบายใจกับการลงทุนที่มีความผันผวนหรือราคามันทิ้งดิ่งลงไปได้ขนาดไหน กลับมาที่นาย A ครับ นาย A นะครับบอกว่าปีหนึ่งขอแค่ 20-30% ก็พอ แปลว่ามูลค่าที่เขาถืออาจจะลดลงไป 5% 3% เขาอาจจะยอมรับได้ แต่ถ้านาย B ที่บอกว่าต้องการความเสี่ยงเยอะๆต้องการผลตอบแทนอย่างรวดเร็ว อาจจะต้องยอมรับความเสี่ยงที่สูงกว่าอย่างเช่น มูลค่าลดลง 30% ภายในเดือนถึง 2 เดือนก็เป็นได้ ดังนั้น จริตหรือศิลปะในการใช้ชีวิตการลงทุนของทั้งสองคนก็จะเริ่มแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด คุณจำเป็นต้องตัดสินใจครับว่าอยากเป็นแบบ A หรืออยากเป็นแบบ B ซึ่งไม่มีทางไหนผิดหรือถูกใดๆทั้งสิ้น เป็นได้ทั้งสองแบบ ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเลือกความสบายใจในรูปแบบไหน จากการที่มีเป้าหมายชัด ยอมรับความเสี่ยงได้ ก็ต้องมาดูต่อว่าคุณได้ทำการบ้านหรือทำการศึกษาวิจัยทรัพย์สินที่คุณถือมากขนาดไหน ถ้าเป็นหุ้นก็ต้องไปดูว่าธุรกิจของเขาเติบโตหรือมีผลตอบแทนขนาดไหน ถ้าเป็นคริปโตก็ต้องไปดูว่าแล้วตัวเหรียญต่างๆเหล่านั้นน่ะมันสร้างผลตอบแทนได้ด้วยอะไร มันเติบโตได้ด้วยอะไร หากคุณเข้ามาถึงขั้นที่ 3 นี้แล้ว แล้วคุณยังไม่รู้ว่าเหรียญคริปโตที่คุณถือ หุ้นที่คุณถือ หรือทรัพย์สินที่คุณถือ มันสร้างประโยชน์ให้กับสังคมได้อย่างไร บางทีคุณอาจจะยังอยู่แค่การพนันในราคาขึ้นและลงอยู่ก็เป็นได้ เรากำลังพูดถึงการลงทุนอยู่ ดังนั้นการลงทุนครับ เราจำเป็นจะต้องดูและเติบโต พร้อมที่จะพัฒนาไปกับตัวทรัพย์สินต่างๆ เหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นหุ้นหรือ Cryptocurrency คุณอาจจะต้องศึกษาว่าทรัพย์สินพื้นฐานนั้น ว่าหุ้นตัวพื้นฐานนั้น ขายให้ใคร ขายทำกำไรต่อชิ้นได้เท่าไหร่ และธุรกิจมีโอกาสเติบโตมากขนาดไหน เป็น Cryptocurrency คุณอาจจะต้องศึกษาว่าเหรียญนั้นสร้างผลตอบแทนกลับมาที่เหรียญหรือเปล่า มีปริมาณผู้ใช้เยอะขึ้นหรือเปล่า และทิศทางของกระแสเหรียญนี้ ตลาดเหรียญนี้มีการเติบโตขนาดไหน ตามผมทันอยู่นะครับ เข้าไปสู่หัวข้อที่ 4 มีเป้าหมายชัด รับความเสี่ยงได้ ศึกษาข้อมูลวิจัย และข้อที่ 4 คือการรู้จังหวะเวลา แน่นอนครับ คุณจะลงทุนในหุ้นบริษัทที่แสนดี คุณจะลงทุนใน Cryptocurrency ที่มีความมั่นคงสูง แต่ถ้าคุณไม่รู้จักการรอคอยหรือการรอจังหวะที่ดี คุณก็อาจจะเข้าหุ้นที่ดีในราคาที่ยอดดอยก็เป็นได้ ดังนั้นการรอคอยเป็นหัวใจสำคัญที่จะหาราคาที่เหมาะสมของแต่ละทรัพย์สิน ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่า Bitcoin ถ้าคุณไม่รู้จักการรอคอย คุณเชื่อว่า Bitcoin เป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่าสูงมากๆ แสนดีมากๆ คุณอาจจะเข้าไปซื้อตั้งแต่เมื่อ 3 ปีที่แล้วในราคาที่ 68,000 เหรียญ ซึ่งอาจจะเป็นช่วงที่ราคาสูงสุด และตอนปัจจุบันก็ยังกลับขึ้นไปไม่ถึง หุ้นเทสลาคุณอาจจะซื้อไปที่ราคาแบบพันกว่าเหรียญ ทั้งๆที่คุณจะมีโอกาสซื้อราคา 300 หรือ 500 เหรียญก็อาจจะเป็นได้ นี่คือข้อที่ 4 การรู้รอคอยจังหวะเวลาที่เหมาะสม ทั้ง 4 หัวข้อครับ มันคือศิลปะการตัดสินใจในการลงทุนที่เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นการมีเป้าหมายการลงทุนที่ชัดเจน พอเป้าหมายชัดมาดูว่าคุณยอมรับความเสี่ยงได้ขนาดไหน เมื่อยอมรับความเสี่ยงได้ คุณจำเป็นต้องศึกษาวิจัยว่าทรัพย์สินนั้นมีประโยชน์อย่างไร และปิดท้ายด้วยการรอจังหวะที่เหมาะสม เพื่อที่จะเข้าซื้อในราคาที่ถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นนาย A หรือนาย B ครับ กระบวนการตัดสินใจย่อมแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด คำถามที่ผมควรจะต้องถามต่อไปคือ แล้วตัวคุณล่ะ ตัดสินใจลงทุนในแบบไหน จะเป็นแบบ A จะเป็นแบบ B หรือจะเป็นแบบนาย C ที่คุณเลือกขึ้นมาสร้างขึ้นมาเอง ทั้ง 4 หัวข้อเป็นศิลปะพื้นฐานของการลงทุน การลงทุนไม่ได้เป็นเกมของคนรวยครับ แต่เป็นเกมของคนทุกคนที่ต้องการรวย เพราะการลงทุนคือการซื้อเวลาให้คนที่คุณรัก สำหรับวันนี้ผมสมฤกษ์ชัยศิริมามรกตขอลาแต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันทุกวันจันทร์และวันศุกร์ใน investnow 5 Minute Podcast ครับ สวัสดีครับ